ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดจุดห้า
เออ ใครมันกล้าบังอาจจู่โจมข้ากัน ข้าจะต้องตัดการเชื่อมต่อระหว่างเจตจำนงของข้าออกซะ โชคยังดีที่ข้าตัดสินใจไม่ผิด วิญญาณของข้าครึ่งหนึ่งเนี่ยถูกเผาผลาญหายไปแล้ว เมื่อพวกเราบรรลุพลังถึงขั้นระดับจอมยุทธบรรพกาล ร่างกายกายภาพของพวกเราเนี่ยจะสูญสลายหายไปและจิตวิญญาณจะรวมเป็นหนึ่งเดียว นั่นก็หมายความว่าจอมยุทธระดับบรรพกาลเนี่ยมีจิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเกิดจิตวิญญาณของพวกเราอ่ะถูกเผาผลาญมาลายหายไปจนหมดสิ้นการมีอยู่ของพวกเราอ่ะก็จะสูญสลายหายไปด้วย การที่จะฟื้นคืนวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งให้กลับมาได้นั้นข้าต้องนั่งฝึกวิชาถึงสามสิบปีเลยนะ บ้าจริง ข้าได้ลองตรวจสอบทั่วทั้งราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติดวงตาแล้วแต่ว่ายังไม่เจอสมบัติเลยแม้แต่ชิ้นเดียว หรือว่ามีใครบางคนเอามันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าจะปล่อยพวกมันเอาสมบัติทั้งหมดไปไม่ได้ ทุกๆคนจงฟังให้ดี ใครที่อยากจะมีชีวิตอยู่จงทิ้งแหวนเก็บของของเจ้าไว้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็เจ้าจะต้องตายอย่างไร้ความปราณี อ๋อ อ๋อ สำนักเทพอสูรเนี่ยยังเห็นแก่หน้าบุตรศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บุตรีศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะพวกเขาอ่ะจะไม่สังหารพวกเราทั้งหมดหรอก ไปกันเถอะไปกัน อืม เร็วๆเข้าเร็วๆเอาดูซะเนี่ยคือแหวนเก็บของของข้า เดี๋ยวก่อน ข้าได้ให้ของทุกอย่างกับเจ้าไปหมดแล้วเจ้าต้องการอะไรอีกอย่างนั้นหรอ นี่เจ้ากล้าดียังไงถึงแอบซ่อนสมบัติไว้กัน สงสัยเจ้าจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหม โอ้โห อ๋อเออเออเออ ฆ่ามันซะ อ๋อ เออเออ อ่ะอ่ะนี่ อ่ะนี่แหวนเก็บของของข้า บบ้าจริงทำไมจู่ๆท่านหัวหน้าอาจารย์อเวจีทมินถึงมาโผล่ที่นี่กันล่ะ ต่อให้ข้าจะสังหารเนยลีแล้วก็แย่งสมบัติของเขามาแต่ว่าสมบัติเนี่ยสุดท้ายก็ต้องตกอยู่ในมือของหัวหน้าอาจารย์อเวจีทมินอยู่ดี เชอะไม่ต้องพูดถึงสมบัติที่ข้าจะแย่งมาจากเนยหลีเลย ต่อให้สมบัติที่ข้าได้มาข้าก็ต้องมอบให้พวกเขาทั้งหมด หลังจากที่ข้าผ่านเรื่องราวความยากลำบากมาขนาดนี้แล้วนี่ข้าจะต้องกลับไปมือเปล่าจริงๆหรอ อ๋อ เฮ้ย เนยลีเราเจอกันอีกแล้วนะ เจ้าหมอนี่เป็นใครอย่างนั้นเหรอ ข้าควรจะสังหารเขาไหม หืม ไม่จำเป็นหรอก พี่ชายวูหยาจี ข้อตกลงของพวกเราอ่ะจบลงแล้วนะตอนนี้พวกเราจะต้องแยกทางกันแล้วแหละ ข้าหวังว่าครั้งหน้าที่พวกเราเจอกันอีกพวกเราอ่ะจะไม่เจอกันในฐานะศัตรูนะ เชะ หยานหยางอ่ะอยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นเหรอข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย และเจ้าเสี่ยวหยูนั่นน่ะอยู่ที่ไหนกันหรือว่าเขาจะตายแล้วจริงๆเหรอ ฮ่า นี่ข้าเข้าใจเขาผิดไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่สิก่อนหน้านี้เรามีข้อตกลงกันนี่นา พวกเราบอกว่าพวกเราจะแบ่งสมบัติกันคนละครึ่งถ้าพวกเราเจอสมบัติพวกนั้นแต่ว่าข้ายังไม่ได้รับส่วนแบ่งสมบัติของข้าเลย เอามาสิ แล้วเราจะมัวมาเถียงกันเรื่องนี้อยู่ทำไมล่ะ ต่อให้ข้ามอบสมบัติให้กับเจ้ายังไงเจ้าก็ไม่สามารถแอบเอามันออกไปได้อยู่ดี เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเจ้าแค่มอบสมบัติมาให้ข้าก็พอ แต่ว่าข้าไม่ได้เอาสมบัติอะไรเลยมาจากราชวังนั้นนะ ต่อให้เจ้าอ่ะจะค้นทั่วร่างของข้ามันก็ไม่มีอะไรที่ข้าจะสามารถมอบให้เจ้าได้หรอก อย่างกับข้าจะเชื่อเจ้าอย่างนั้นแหละข้าเห็นเจ้าอ่ะได้สมบัติไปตั้งมากมาย อ๋อสมบัติที่มีทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแค่สมบัติที่มาจากห้องโถงด้านข้างและพวกเราก็ตกลงกันเรื่องนั้นแล้วไม่ใช่หรอ เอ่อโอเค ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสมบัติพวกนั้นก็ได้แต่ว่าข้าต้องการให้เจ้าคืนพลังของวิชาบูชายัญเลือดอสูรมาซะก่อน หืม นี่พวกเขาคุยอะไรกันอยู่นะ นี่เจ้าล้อข้าเล่นใช่ไหม ก่อนหน้านี้เจ้าไม่เคยพูดเลยว่าเจ้าอ่ะต้องการเอาพลังของวิชาบูชายัญเลือดอสูรกลับไป และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะสามารถคืนพลังของวิชาบูชายัญเลือดอสูรได้ แต่ถ้าเจ้าต้องการจะถ่วงเวลาไม่ให้ข้าออกมาจากราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติลวงตาแห่งนี้ได้แล้วก็ และทำไมเจ้าถึงไม่ลองไปคุยกับท่านหัวหน้าอาจารย์อเวจีทมินหรือไม่ก็บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวดูล่ะ อ่า
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ